นี่คุณพี่ การช่วยน้ำท่วมเป็นสิ่งที่ดีถูกไหม แต่ทีเนี้ยดารงดาราเขาเจอดราม่านี่เป็นงงเลยนะ
เอองงเหมือนกัน
อืม
ล่าสุด อี เจ๊เค เอาอีกแล้วมันมากระซิบบอกฉันว่า
อ่ะ ว่า
นี่มีดาราคนหนึ่งที่มีแม่ชอบจัดแจงวุ่นซ่านงุนง่านเรื่องแฟนแล้วเกินแต่สุดท้ายคดีพลิก
อ่ะ อ่ะ อุ้ยพลิกอย่างนี้เลยปะ
วู้
เออแต่นี่ก็พลิกเหมือนกัน สายมูต้องห้ามพลาดนะอีเจ เพราะว่าคนไหนเนี่ยที่หวิดเสี่ยงชีวิตอย่างหนุ่มบอม เขามีของดีอะไรคอยปกป้อง เขามาบอกให้ฟัง
เออ
อ่ะว่าแล้วก็เริ่มเลยดีกว่าแม่มาเลย เออมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่า
เออ
อีเจ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยงงเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมที่ต่างคนเนี่ยต่างแบบลงใจลงเงินควักถุงลงแรงไปช่วยเหลือน้ำท่วมมีใครบ้างจำได้ไหม
อืม ใช่ โอ้ยอ่ะอันดับแรกเลยที่เราเห็นกัน
อืม
ทั่วไปแล้วก็บ่อยมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นมา
อืม เออ
พี่บินพี่ไทย
โอ้ฮีโร่ของเราถูก
พี่บุ๋มปนัดดา
ถูกต้อง
พี่ฝันดีฝันเด่นอ่ะ
เออ แล้วทีเนี้ยพี่บุ๋มก็คือเป็นช่องทางหลักในการร่วมบริจาคอีกคนนึงก็จะเห็นว่าแบบดารงดาราอ่ะอย่างตัวมงตัวแม่อ่ะถ้า
ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่
list ตัวแม่มาเลยอ่ะพี่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
พี่ชมพู่อารยาแกเกต
ชมพู่อารยาเอฮาเกตนี่ถ้าเกิดว่าไม่บอกนะว่าชมพู่เป็นคนโพสต์นะไม่รู้เพราะว่าพี่พี่ชมพู่เขาเขียนมาบอกแม่ไงบอกว่า
อ่ะ อืม
ไม่ประสงค์ออกนามเอ
อ๋อ
อ
ไม่แต่ที่แม่บุ๋มเนี่ยต้องบอกกล่าวเนื่องจากว่าเกิดดราม่าไงเธอ่
อืม ใช ก็บอกว่ากัดดราม่าเพราะว่าคือหลายคนถามไงว่าแบบเฮ้ยทำไมดารงดาราเบอร์ใหญ่ๆ
ค่ะ
อาก็แบบมีแฟนคงแฟนคลับเยอะแยะมากมายทำไมถึงไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียงเลย
อ่า
ซึ่งคนแรกที่เจอคือใคร
ใคร
พี่ชมพู่ไงจ๊ะ
เออ
เออแต่ไทม์ไลน์อะแหลกกันยังไงอันนี้คือต้องไปสอบถามจากพี่บุ๋มกับพี่ชมพู่เอาเองนะว่าแบบเฮ้ยไทม์ไลน์ยังไงเพราะว่าพี่ชมพู่ มอบเงินไปหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านนะเธอไม่ใช่ย่อยไม่เล็กๆนะ
เออ อ่านอกจากพี่ชม
ค่ะ
นอกจากพี่อ้ำแล้ว
ค่ะ
พี่ตั๊กบงกช
อ่ะพี่ตั๊กบงกชอืมอืม
อาพี่ตั๊กบงกชก็มาแม่แอนซีเรียมก็มา
ค่ะ
อิงฟ้าวราหะก็มาเออ
ก็มา นี่
คือเขารวมทัพคนบันเทิงแต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคน
ค่ะ
drama ก็คือเขาก็มองว่าไม่ใช่แค่คนบันเทิงที่ไปไง
อ่ะใช่ใช่
จริงๆแล้วคนบันเทิงอะเป็นภาคประชาชนแล้วอะพูดอย่างงี้ดีกว่าแต่ทีนี้แหละภาคที่ส่วนที่เกี่ยวข้องว่าเมื่อไหร่จะมา
อืม ค่ะ
พอไปปุ๊บคือมีแต่คนมาบอกกับกับคนบันเทิงที่ลงพื้นที่ว่าแบบ เนี่ยความช่วยเหลือยังไม่ถึงเลย
อ่ะจริง
มีแต่พี่ๆเจ้าหน้าที่อาสามีแต่คนบันเทิงที่ลงพื้นที่มีแต่ดาราที่มอบเงินมาแล้วไหนล่ะในส่วนของภาครัฐที่แบบโอ้โฮมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวผมจะช่วยเต็มที่ดิฉันจะช่วยค่ะมันก็เลยกลายเป็น
ค่ะ แต่
drama
ใช่แต่ต้องบอกว่าเอ่อสิ่งของพระราชทานนะคะโรงครัวพระราชทานเนี่ยไปตั้งตั้งแต่
อ๋อ เออ
น้ำยังไม่ได้ท่วมขนาดนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากที่นายกเนี่ยไปลงพื้นที่ที่เชียงราย
อืม
ตำรวจนะคะก็จะมีคนรายงานบอกว่าครัวพระราชทานเนี่ยมาตั้งนานแล้วเออ
อาใช่ๆๆ เอออันนี้เป็นเป็นภาพหนึ่งที่เอาจริงๆส
พระมหากรุณาธิคุณนะใช่สาธุค่ะ
สำ สำหรับฟีเองเนี่ยคือคือมองว่าเป็นเป็นภาพที่แบบ
อืม
ปลื้มปริ่มอะ เราเป็นชาวบ้านที่ประสบภัยจริง ๆ คือปลื้ม ปลื้มปริ่มมาก
ค่ะ
แล้วก็คือพระองค์ท่านเนี่ย
ใช่ ก็ลงพื้นที่ด้วยอืม
ก็คือ ลงพื้นที่ด้วยพระองค์เอง แล้วก็คือไม่มีการเผยแพร่ข่าวออกมานะ
ค่ะ ใช่
คือมา มาทราบทีหลัง
ๆ มาช่วยเออ
มาทราบทีหลัง ก็คือภาพจากอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะใช่
ที่มีคนตั้งคำถามว่า สงสัยว่าพระองค์ท่านลงพื้นที่ใช่ไหม
อา ใช่ไหม
จนมีข้อมูลออกมาว่า ใช่เป็นภาพจริง
จริงๆจริง ๆ
ๆ
อืม
ซึ่งแบบเป็นพระมหากรุณาธิคุณมาก
โอ้โฮแบบ
ๆ จริง ๆ
ใช่ค่ะ
อืม แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
จริง
คือเรามองว่าสุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ย คนไทยน่ารัก ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ๆใช่
คนไทยพร้อมที่จะเป็นปึกแผ่นกัน แล้วก็ช่วยเหลือ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์น้ำท่วมแม้ว่าเชียงรายเนี่ย
ค่ะ
จะแบบเบาบางลงแล้วอะก็ต้องย
อาเพราะน้ำมันไหล
ใช่
มันหลากลงมา
มันก็ต้องเยียวยากันต่อไปแต่น้ำที่ไหลลงมาลงไปไหน
เออ ลงแบบพะเยา
อา น้ำที่ไหลลงมาเนี่ยลง
ไปไหนอีก
ลงไปแม่น้ำโขงไปแม่น้ำโขง
เอ อ
พอแม่น้ำโขงปุ๊บ จังหวัดไหนล่ะ
ที่ผ่านไหลผ่านอืม
ที่แม่น้ำเออที่ผ่าน ตอนนี้หนองคาย
เออ หนองคาย
น่ากังวลมาก แล้วก็พื้นที่ในแถบที่ติดริมแม่น้ำโขงเอย
ค่ะ
แม่นครพนม พนมต่าง ๆเอย ก็คือแบบ
อ๋อใช่ๆนครพนม
สูงขึ้นมาก
ใช่
แล้วล่าสุด
ค่ะ
พะเยา
พะเยาใช่โอ้โฮ
โอ้โฮ ฝนตกหนักเหมือนกับตอนนี้คือพายุกำลังจะมาอีกลูกหนึ่ง
ใช่ เพราะอันเนี้ยเราโดนจาก อ ยา ยางิใช่ไหม
อื
แต่ทีเนี้ยหลังจากที่พายุเนี่ยมันจบ
มใช่
แต่ว่ามันยังไม่จบนะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีระยะฟื้นฟูอีก
เออ
เนื่องจากว่าดินโคลนเนี่ย
ใช่
โอ้โฮ เธอมันแบบสูงแบบ
สอง กว่าเมตรอะ
ใช่ และนี่มีเรื่อง เรื่องเล่า แต่อันเนี้ยก็คือมีคนเนี่ยลงไปช่วยในพื้นที่จริง
ยังไงอะ
ๆ
เออ
แล้วเขาก็จะมีของบริจาคอะไรมา
เออ
แต่มี
อืม
บางหน่วยงานที่แอบกักของเพื่อจะเอาของเนี่ยเอามาบริจาคเอง
เออ
แล้วเอาไปถ่ายรูป
แรงมาก
เออ เมื่อคืน เมื่อคืนก่อนฉันได้คุยกับหน่วยงาน หน่วยงานอาสา
อา
ที่เขาลงไปพื้นที่
เออเออ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยแบบ แบบนอยมาก เพราะว่า
อืม
ของที่ได้รับมาเนี่ยก็บริจาคไม่ได้เลย
ของจากไหน ของจากไหน?
ของจากหลาย ๆ คนค่ะที่มาบ
ที่ประชาชนเออ
บริจาคใช่ มันจะมีอยู่ศูนย์
เออ
ศูนย์กลาง อย่างเงี้ย แล้วเอาไปแจกจ่ายต่อ
อืม อืม
มันมีแบบหน่วยงานหนึ่ง
อืม
ที่กักของเอาไว้ เพราะว่าต้องรอนายตัวเองเอาลงไปถ่ายรูป
อ๋อ รอ รอคนใหญ่คนโตลงไปถ่ายรูปก่อน ถึงจะแจกจ่ายได้
ใช่ ใช่
คือบางทีสิ่งของที่ไป คือไม่ใช่สิ่งของแห้งไง เดี๋ยวนะมันจะไม่บูดไม่เสียเหรอคุณพี่
ใช่ ก็คือว่าของสดเนี่ยส่วนหนึ่ง ของแห้งอีกส่วนหนึ่งเขาผัดข้าวกันเนี่ย
เออ อืม
หกพัน กล่องนะเธอ
โอ้โฮ
อาสาเนี่ย หม้อเม้อกระทงกระทะเนี่ย
อืม
โอ๊ย แตกหายไปหมด
อ้าว
อืม เพราะว่าเขาผัดกันจริง ๆ ทำงานกันจริง
อืม
ๆ แต่ทีเนี้ยก็ต้องฝากด้วยนะคะ
อืม เออ
สำหรับ เราไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสายเนาะ
อืม
สำหรับ สส
เออ
ที่อยู่ในพื้นที่ คนดีก็มี ลงไปช่วยพื้นที่ก็มี แต่คนที่หาแต่เสียงเนี่ย
เออ
ถ้าไม่ลงพื้นที่เนี่ย ปีหน้าไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าประชาชนเห็นเอ
คนที่นั่งโต๊ะเฉย ๆนะ อันนี้เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน
อ
พี่บุ๋มเองก็ออกมาพูดเรื่องนี้
ๆใช่ใช่
อย่างล่าสุดพี่ฝันเด่นก็ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ย ประชาชนเลือกแล้วอะ
เออ มาทำงานหน่อย
เออ ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาแต่แขวะทหาร
เออ
เนาะเออๆ
ๆ ๆ อาอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาพูดกัน แต่คือใดก็แล้วแต่ คืออย่าลืมว่าคุณถูกเลือกมาโดยประชาชน ฉะนั้นปุ๊บ คุณต้องทำงานรับใช้ประชาชนเหมือนที่คุณหาเสียงไว้ตอนแรกไง
ใช่ๆ ไม่ใช่บอกว่าเก่งแต่ในอินเทอร์เน็ตเนาะ เออ
เออ อา นี่ก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนกำลังพูดถึงกัน
ค่ะ
ถกกันสนั่น
ว้ายตายแล้ว
อืม
อีเจ๊เคมาแล้วจ้ะ
เรื่องนี้ฟังโปรยมาสักครู่แล้วคืออยากรู้หูผึ่งมาก
อ่ะ
แม่นางเอกคือใครเนาะ
อุ้ยใครจะใครจะพูดเหรอว่านางเอกคือใครอ่านเรื่องราวนะคะ
<laughs>
คือแม่เนี่ยเขาชอบจัดแจงเป็นมิตรมิตรจัดแจงเออ
อ่า อ่าเป็นนางจัดเป็นนางจัด
นางนางจัดคือลูกเนี่ย
ใช่ฉันเนี่ยฉันนี่แหละ
ลูกสาว
อ่าลูกชายไม่ได้ไหมลูกสาวเหรอ
คบ เออลูกสาว
เป็นนางเอกใช่ไหมโอ้แล้วเปิดเป็นนางเอกชั้นหนึ่งแล้วกัน
เอาเป็นนางเอก อ่าคบกับแฟนอยู่ แต่ว่าแฟนเนี่ยมีคนอื่น แม่ก็ให้เลิกไปเลยแต่สุดท้ายลูกตัวเองล่ะค่ะมีคนอื่น
อืม
แรงไหม
เอาแม่เป็นนางจัดอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นนางสืบก่อนอันดับแรกกันนะจ๊ะ
เออ ถ้าเออต้องรู้ด้วยว่าลูกตัวเองเนี่ยมันแซ่บซ่าขนาดไหนอ่ะไม่เชื่อ
เออ
เจ๊เคเหลา
เล่าสิ
ตาย
ฉันไม่ได้เผือกนะจ๊ะแหมไฮโซปูนดาราฟีฉันแค่ใส่ใจเรื่องของคนอื่นก็เท่านั้นแหละอย่างเรื่องนี้ฉันสงสารผู้ชายลำดับที่สิบสามของฉันมากมากที่ต้องโดนประณามทั้งที่ไม่ได้ผิดนะสิ เรื่องเริ่มเรื่องมาจากที่มีข่าวลือจ้าว่าผู้ชายลำดับที่สิบสามของฉันเลิกกับแฟนเพราะว่าไปคั่วเข้มกับชะนีผมยาวหน้าเก๋ที่ร่วมงานกันด้วย ซึ่งผู้ชายของฉันก็ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำเสมอว่าสนิทกันเพราะงานจ้าแต่ก็ไม่วายโดนสาดเสียเทเสียก็เลยต้องยอมรับกรรมว่าเป็นผู้ชายหลายใจ จนเมื่อเลิกกับแฟนได้สักพักเรื่องก็แดงเมื่อชะนีแฟนเก่าเปิดตัวผู้ชายคนใหม่แบบหวานเจี๊ยบในเวลาที่แค่ไม่กี่เดือนรักกันมากรักกันที่สุดรักกันเวอร์ก็ไม่เท่าไหร่ยายหน้าเก๋ก็ถูกตราหน้าว่าเป็นมือที่สาม ก็เปิดตัวผู้ชายเช่นกันจ้าซึ่งก็เป็นผู้ชายที่เป็นข่าวลือก่อนผู้ชายลำดับที่สามของเจ้เรียกว่าผู้ชายฉันโดนด่าฟรีไปนะเซ ก็เหมือนจะทำใจได้นะถ้าไม่มีผู้มาสารภาพผิดข่าวลือที่ว่าผู้ชายฉันมีชู้ก็คือแม่ของแฟนเก่าที่ไปโพธนาบอกกับทุกคนว่าลูกสาวจับได้คาตาว่าผู้ชายฉันเนี่ยไปมีอะไรกับชะนีผมยาวนะเซ แถมยังบอกว่าเดี๋ยวผู้ชายก็เปิดตัวเพราะสัญญากับชะนีผมยาวว่าจะเปิดตัวหลังงานคู่จบลง แต่ผ่านมาจนตอนนี้งานคู่จบลงแล้วชะนีไปเปิดตัวกับผู้ชายคนอื่นจ้ารู้แบบเนี้ยผู้ชายก็โกรธนะเซ อยากจะไปด่าสักยกสองยกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผู้ใหญ่ที่เคลียร์ให้บอกว่า ช่างมันเรื่องมันผ่านไปแล้วจบจบไปเหอะ เน่าสงสารนะ ก็โดนด่าฟรีแบบนี้ไปเลยสิจ้า
โอ้โหอีเจ
เออ
เวียนหัวอยู่นะผู้ชายหลังลำดับนี่คืออินอินทองประกายแสดหรือเปล่า
งงมาก
ผู้ชายลำดับสิบสามฉันงงมาก
เออ
ใดๆก็แล้วแต่อีเจจะยังไงเนี่ยตอบชาวเน็ตแล้วกัน
ค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใคร
เออใครใครหนอ
เออตอบชาวเน็ตเอาแล้วชาวเน็ตก็ไปถามอีเจ๊เคเอา
เออ เออ
ก็คือเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละสุดท้ายก็คือแม่นางเอกเช็คข้อมูลหน่อย
อ่า
อ่ากลับมาเรื่องนี้ดีกว่า
ยังไงคะ
เรื่องนี้หลอนอยู่นะ
อุ้ยดูสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย ไหว้ก่อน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 เอ
อ่า
อแต่อันเนี้ยก็คือคนละคนละชิ้นกันนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่า
กับของหนุ่มบอมเพราะว่าหนุ่มบอมพระเอกคนล่าสุดเนี่ยเขาออกมาว่าแบบเฮ้ยตัวเองเกือบเอาชีวิตไม่รอด
อืม
เออแต่ดีที่หวุดหวิด พกของสิ่งนี้ก็เลยรอดมาได้เขาเชื่อแบบนั้น
เออ
อ่ะเป็นยังไงฟังบอมดีกว่า
สวัสดีครับผมบอมธนกิจนะครับผมก็หลายๆคนคงจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาบอมกันมาบ้างนะครับผมจากละครเรื่องผีกะแล้วก็ละครเรื่องบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับ ก็วันนี้บอมจะมาเล่าถึงประสบการณ์เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์เฉียดตายที่รุนแรงที่สุดแล้วในชีวิตบอมตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันย้อนกลับไปสักประมาณเกือบๆสองปีได้นะครับเป็น วันนั้นเนี่ยบอมกับพี่เอผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยกำลังจะเดินทางไปกองถ่าย แล้วเวลาประมาณตีห้าตีห้ากว่าๆเนี่ยบอมก็ขับรถออกมาแล้วก็รถจอดติดไฟแดงอยู่ระหว่างนั้นบอมกับพี่เอก็คุยพูดคุยกันปกติแล้วสักพักนึงมันเหมือนมีแรงกระแทกอะไรบางอย่าง ปั้งแบบแรงมากๆจนรถบอมไปกระแทกกับรถคันด้านหน้าแล้วก็กระแทกกับ barrier ด้านข้างแล้วก็กระจกแตกหมด ตอนนั้นบอมก็สำรวจตัวเองสำรวจพี่เอว่าเฮ้ยมีใครเป็นอะไรมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปว่าก็ปลอดภัยดีแล้วก็รีบลงจากรถมาปรากฏว่าพอเราเห็น รถที่ชนเราอ่ะเป็นสิบล้อเราก็แบบ ตอนนั้นคือใจมันหวิวเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยนี่เราตายหรือยังวะคือด้วยความที่แรงกระแทก เออมันเหมือนรถเราถูกอัดก๊อปปี้อะครับเพราะว่ารถบอมมันก็ไปชนกับรถคันด้านหน้าด้วยสรุปว่าวันนั้นเนี่ยมีคู่กรณีด้วยกันถึงสี่คันด้วยกันก็เป็นรถสิบล้อรถบอมแล้วก็รถข้างหน้าอีกสองคันนะด้วยความแรงอ่ะ ก็วันนั้นเนี่ยตำรวจก็มามามาเคลียร์แล้วพอเห็นสภาพรถบอมเนี่ยเขาก็ถามว่าบนรถเนี่ยมีหลวงปู่ทวดใช่ไหมเพราะว่าเขาเห็นเคสแบบเนี่ย ประมาณแบบเนี้ยเออแล้วรอดเนี่ยเพราะว่ามีหลวงปู่ทวดซึ่งบนรถบอมมีหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่มั่นจริงๆแล้วบอมก็จะพกเอ่อท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็นของแบรนด์บุญช่วยอมูเลตนะครับก็จะพกติดตัวตลอด อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่ว่า ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือว่าบอมก็ค่อนข้างเชื่อเรื่องดวงด้วยก่อนหน้านั้นก็มีหมอดูทักว่า เฮ้ยเราเนี่ยจะมีเลือดตกยางออกจะโดนของแหลมทิ่มแทงอะไรเงี้ยต้อง ไปแก้เคล็ดโดยการไปขูดหินปูนไป คือหมอดูอ่ะบอกว่าให้เราไปขูดหินปูนเพื่อให้มันมีเลือดออกอะไรเงี้ย เป็นการแก้เคล็ดบอมก็ไปทำ แต่เชื่อไหมว่าพอบอมทำอ่ะ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วถึงเกิดเหตุการณ์รถชนอันเนี้ย แล้วบอมก็รอดตายหวุดหวิด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะไปเกี่ยวข้องไหมกับที่หมอดูทัก หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนประมาท อันนี้บอมก็มาเล่ามาแชร์ให้ให้กับทุกคนฟังนะครับ ก็ยังไง วันนี้บอมก็ขอฝากทุกคนนะครับ ช่วยติดตามบอมด้วยนะครับ ผ่านโซเชียลต่างๆ เดี๋ยวอาจจะมีผลงานอะไรใหม่ๆ มาอัปเดตนะครับ ก็จะอัปเดตผ่านทางโซเชียลของบอมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อุ้ยตายแล้ว
อืม สาธ
น่ากลัวมากสาธุ
ุ
คือหวิดจะโดนรถสิบล้อชนก็คือชนไปแล้วแหละเธอ
เออ คือแบบขับ ขับรถอยู่
เปี้ยงเออเปี้ยงเปี้ยงไปแล้วอย่างเงี้ยแต่
ก็ดีไม่เป็นอะไรนะ
แต่รอดมาได้นะเธอกระจงกระจกแตกว้าว
เออ เออ
วุ่นวายไปหมด
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน
ค่ะ
แล้วแต่ว่าใครจะใช้วิจารณญาณยังไงนะ
อืม
นี่คือเป็นความเชื่อของหนุ่มบอมที่ออกมาเล่าสู่กันฟัง
ใช่ใช่
แต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
จะทำอะไรก็
มีสติ
ระมัดระวัง เห็น นี่ขนาดน้องเขาระมัดระวังแล้วนะ
อืม ใช่ใช่
คือมันระมัดระวังคนเดียวไม่ได้ <chuckles> คนอื่นก็ต้องระมัดระวังด้วย
จริงจริงอืมเนาะก็ฝากเอาไว้ละกันขับรถขับลานะคะ
นะเออ เออ
เออใครจะบงทะเบียนขาดพรบยังไม่ต่อรีบนะรีบต่อเลย
เกี่ยวกันใช่ไหม?
อ๋อเกี่ยวกันแล้วตำรวจเรียกนะเธอเมาเยอะอย่าขับนะเธอโดนจับคุกเลยเออ
เออ อะ เออ เมา เมาแล้วนอนได้ไหม?
ไม่ได้ลองเมาแล้วแบบมีเพื่อนอ่ะเออท่าน
<chuckles> เอองั้นหนูพาพี่ปูนไปก่อน พี่ปูนน่าจะเมา
เออใช่ไปก่อนเมาเมาเธอ
อา ๆไปก่อน พานางไปก่อน นางน่าจะเมา เออ
อ๋อใช่ ดื่ม drink ดื่ม drink ไปวันวันดื่ม
เออ ไม่พลาดทุกเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ